30 30ตอบ cos 330 ลบแน่ รู้อีกแล้ว cos ไม่ติดลบนะก็แรง4ตอบ เหลือกี่นาทีณเวลานี้ใครต้องการให้ครูถามตัวต่อตัว ครูคะครูถามหนูหน่อยหนูไม่มั่นใจ100%ว่าหนูเข้าใจถูกไหมครู มีอะไรจะถามครูไหม จะให้ถามทีละคนไหมสักคนไหม กลัวอะไรอย่ากลัวอะไร ก็บอกว่าอย่ากลัวตอบผิดก็ช่างมัน ตอบผิดแสดงว่าเราเข้าใจถูกไหม
ไม่ถูก
แล้วแค่นั้นไงก็ปรับ เข้าใจไหมเนี่ย
เข้าใจ
นั่นแหละเดี๋ยวพอเราคิด เวลาสอบเนี่ยพยายามเนี่ย เอารูปมาดูเพราะถ้าเราตอบได้โดยที่ไม่ต้องดูอยู่ในนี้แล้ว แล้วสมองเราตอนนี้คือเราเรียนอย่างอะไรเราเรียนอย่างมันเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นถ้าหมุนกี่รอบสุดท้ายแล้วเราก็ตอบได้แสดงว่าเราเข้าใจแล้ว โอเคไหมเข้าใจไหมเนี่ย มีใครที่คิดว่าตัวเองไม่เข้าใจ 100% มั้ง มีไหมคะ ถ้าคิดว่าตัวเองไม่เข้าใจ 100% วันนี้ไปนั่งคุยกับเพื่อนเพื่อนห้องเธอนะเพื่อนห้องเธอหรือเพื่อนห้องพี่ก็ได้อย่าไปเป็นเพื่อนห้องคู่นะเพราะยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ แล้วสอนไม่เหมือนกันนะถ้าจะไปถามว่ามึงเพื่อน30คือใครเขาก็จะงงว่ามึงพูดเรื่องอะไร เขาจะงงเขาไม่ได้สอนเหมือนครูนะแต่อันนี้พอดูจบปุ๊บเราจะรู้เลยว่าเราจะตอบอะไร